สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรานะคะมานะคะอัดเป็นคลิปวิดีโอเนาะเรานะคะจะรีวิวสินค้าตัวหนึ่งนะคะคือนะคะตัวSM Gogo นะคะกาแฟ SM Gogo นั่นเองนะคะ วันนี้เรายังไม่มีสินค้ากินหรอกนะ แต่ว่าเราอยากมาบอกว่า นี่นะคะคนแม่ลูกสามนะคะอันนี้กางเกงใส่ S เนาะรัดมากเลยนะคะรัดมากนะคะดู นะคะดู นะคะคุณแม่ลูกสามนะพุงนะคะ พุงย่อยแบบนี้เนาะอันนี้นะคือไม่ได้เบ่งไม่ได้อะไรเลยคือปล่อยสบายๆนะคะเนี่ย ปล่อยสบายๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราคอยมาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เราได้กินนะคะ SM Gogo นะคะโกโก้สมส่วนนะคะกาแฟสมส่วนแล้วเราจะมีรูปร่างแบบไหนและกางเกงที่เราใส่อยู่นะคะเป็นไซส์ S เนาะ ตัวนี้เวลาเราหลุดขึ้นเราต้อง ขมิบ แต่นะคะเราค่อยมาดูกันนะว่าหลังที่เราได้กินนะคะSM สมส่วนแล้วมันจะเป็นยังไงวันนี้แค่มารีวิวแค่นี้นะคะ ให้ดูนะคะอันนี้นะคะ ถ่ายจากกล่องสดๆเลยนะคะสดๆเลย เช้าวันที่15เดือนตุลานั่นเองนะคะน่าจะประมาณ 11 นาฬิกากว่าเนาะ11 นาฬิกากว่านะจ๊ะเดี๋ยว หลังจากกินแล้วเราจะมารีวิวอีกรอบนึงนะคะ หลังจากได้กินแล้วเราจะมารีวิวอีกรอบนึงนะคะดู คุณแม่ลูกสามเนาะ คอยดูว่ามันจะกระชับได้ไหมไขมันนะคะจะ กระชับไหมพุงเราจะกระชับไหมนะคะแล้วค่อยมาดูกันนะคะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ